ผมว่าพี่เป็นคนถ่อมตนว่ะ
เนี่ย ก็มีคนด่าผมเยอะนะแต่ที่เขาด่าเนี่ยไม่มีความจริงเลยนะ
อืมเขาด่าพี่ว่าอะไร
เช่นอะไรนะบริษัทมันวิวลดผมเลยทิ้งเรือหนีออกมา
อืม
ลองคิดความจริงดิทำช่อง ทำบริษัททุ่มเทแรงกายอะไรทำอะไรลงไปหกปี
ครับ อืม
ได้เงินจากนั่นเยอะแยะมากมาย
จะออกทำไม
เออ
อืม
ใช่โทโร่มีประมาณเก้าร้อยคลิปที่เป็นคลิปเก่า
ครับ ครับ
นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีเงิน
ครับเวลาแฟนคลับเขามาว่าพี่อ่ะพี่รู้สึกแบบเจ็บปวดกับคอมเมนต์พวกนี้ไหมหรือไม่
เอ่อไอ้ step แรกอะเราเราไม่ได้เจ็บปวดเพราะโดนด่าเราเจ็บปวดเพราะว่าสิ่งที่เขาด่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ไม่จริงอืม
ที่ผมอยู่โซเชียลมาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีคำว่าทัวร์ลงยังไม่มีคำว่าเฟซอวตาร
อืม
สิ่งที่มันเจ็บที่สุดอะไม่ใช่การโดนด่ามันคือการที่เขาเข้าใจเราผิดแล้วเขาไม่ฟังด้วยเขาไม่ฟังเราอธิบาย
อืม อืม มันเลือกละ
ใช่ความแปลกของคนคือ
มันตัดสินเราละ
ตัดสินเลยแล้วก็บางทีอะตัดสินเพียงแค่ไม่ไม่ชอบขี้หน้าไม่ถูกชะตา
อืม ครับ
แค่นั้นเลยบางทีคนที่ด่าผมก็คือเขาไม่ใช่แฟนคลับผมคือคือคือต้องก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเราทำวงการบันเทิงอะ
เคยดูเรามา อืม
วงดนตรีบอยแบนด์แฟนคลับที่ชอบวงนั้นอะไม่ได้ชอบสมาชิกทุกคนนะเขาก็จะชอบแค่นักร้องนำแต่ก็ถูกของเขามันเป็นสิทธิ์ของคนดูว่าเขาจะเลือกชอบใครไม่ชอบใครแล้วแต่เขา
ครับ ทุกคน เพราะถ้าเป็นผม เพราะถ้าเป็นกูกูก็ชอบอีกคนมากกว่า น่ารักอะ
ผมก็แฟนคลับเขา ผมก็ชอบเขา
หมายถึงใคร
เพื่อนผมนี่แหละ